สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจมส์พระใหม่ Channel นะครับ วันนี้นะเราก็อยู่กันอีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมนะครับ นี่ รวยชนะโชคนะครับนี่อ่าเป็นรุ่นน้องของรวยชนะจนเก้าเก้านะครับหลวงพ่อพัฒน์นะ มาเดี๋ยวเราซื้อเราทำการซื้อมาทั้งหมดสามรุ่นนะครับ การันตีเนื้อเงินยังไม่แตกนะครับ เดี๋ยวมาดูว่า วันนี้เราจะได้เนื้อเงินไหมครับไปดูที่เหรียญแรกครับ วันนี้ไปกันไวๆเนาะ ผมไม่ได้ค่อยได้ทำคลิปนานแล้วล่ะ <coughs> อาจจะ ช่วงนี้อาจจะ พระออกเยอะนะครับ ผมก็จองแล้วก็ ไม่ค่อยได้ ซื้อรุ่นเก่าๆมาทำคลิปให้ดูนะครับมาเดี๋ยวเราจะมา ดูตำหนินะครับ แล้วก็ดูเนื้อด้วยครับว่าเป็นเนื้ออะไรเนาะ เหรียญแรกครับ โอ้โห รายการแรกของเรานะครับ เป็นเนื้อ อ่าทองแดงหน้ากากทองทิพย์นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญรวยชนะโชคนะครับอ่าหน้าตาก็จะ คมๆครับหน้ากากหนาปากเลยครับเนี่ย ไปดูด้านหลังครับ ด้านหลังก็จะเดี๋ยวรู้เลขโค้ดก่อน โอ้โหเลขโค้ดสามสิบสามว่ะ เอาเรื่องครับรวยชนะโชคด้วยครับเป็นรุ่นที่แรงนะครับตอนนี้ รวยชนะโชคนะครับเนื้อทองแดงหน้ากากทองทิพย์นะครับเลขโค้ดสามสิบสามนะ นี่ครับต่อโค้ดดอเด็กอยู่ตรงนี้นะ อ่าลักษณะก็จะเป็นอ่าด้านนี้เป็นยันนะครับตรงนี้จะเป็นไก่ชนนะครับดูดีๆนะ เป็นไก่ชนนะครับ อ่าดูอักขระดูรอยเส้นดีๆนะครับนี่ เส้น ของเหรียญนะครับจะคม ลึกนะครับแล้วก็มองได้ชัดนะ ส่วนหน้าหลวงพ่อก็จะดูดีนะครับ นี่นะครับ อืมทุกคนลองดูนะครับนี่ เส้นต่างๆนะครับดูออกง่ายนะครับว่าอ่าเหรียญนี้ทำเหรียญคมนะครับคมมากนะครับ เหรียญแรกครับเลขสามสิบสามครับเนื้อทองแดงหน้ากากทองทิพย์นะ ป่ะดูเหรียญที่สองครับ มาครับเหรียญที่สองครับโรชนะโชคครับ อุ้ยเห็นแบบๆแล้วครับนี่ อ่าเป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับรายการนี้นะ เป็นเนื้อทองแดงซาตินนะครับลงยาแดงนะ นี่ครับ มาดูด้านหลังกัน เป็นไงฮะนี่เป็นรายการเนื้อทองแดงซาตินนะครับความคมชัดของเหรียญจะบอกอ่าชัดเจนนะครับนี่ อ่าเลขโค้ดสามหกแปดสี่นะครับ ไปเหรียญสุดท้ายครับ มาครับ ชมพร้อมกันครับทุกคน โอ้โห เป็นเนื้อทองแดงซาตินลงยาม่วงครับ <coughs> นี่ครับ เป็นเนื้อทองแดงซาตินลงยาม่วงนะครับ ความชัดเจนนะครับของเหรียญนะ มาดูเลขโค้ดครับ สี่ห้าแปดนะครับ นี่ต่อโค้ดโดเด็กเป็นทองแดงซาตินนะครับ รายการนี้ <coughs> โอเคครับผม มา ท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชานะครับ นี่ <coughs> ทองแดงซาตินลงยาแดงกับยานี้นะครับ ผมจำหน่ายเหรียญละห้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับ อืม แล้วก็ ต่อไปก็เป็น อ่า เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดงหน้ากากทองทิพย์เลขโค้ดสามสิบสามนะครับ ผมจำหน่าย แปดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ โอเคนะ ตามนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ แชทเด้งมาได้เลยนะครับ เพราะว่า น่าจะรู้นะครับว่าเหรียญรวยชนะโชคนะครับ ราคาแรงนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครสนใจนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ทางใต้คลิปนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ